สวัสดีครับวันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาแก้ไขนะครับรถ Benz นะครับ W สองหนึ่งสอง นะครับ ลูกค้ามีกุญแจรีโมทนะครับ กดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับ รีโมทใช้ได้นะครับ แต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงล็อกคอทำงานนะครับ เวลาบิดกุญแจ on นะครับ ไฟหน้าปัดไม่โชว์นะครับ สตาร์ทก็เงียบนะครับ เสียงแดงสตาร์ทไม่ทำงานนะครับ ซึ่งเป็นอาการประจำของรถรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับหลังจากรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ก็เจออุปกรณ์ที่เสียนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ล็อกคอพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ผมได้ทำการถอดตัวล็อกคอของลูกค้าออกมาจากตัวรถเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้าตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนระบบต่างๆ ให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ มาบริการถึงที่หรือถอดจบหน้างานได้เลยนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากทำการเปลี่ยนล็อกคอไฟฟ้านะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับกุญแจรีโมทก็ใช้งานได้ทุกดอกปกตินะครับ ล็อกเปิดนะครับ ทดสอบนะครับ คันนี้เลือกใช้เป็นล็อกคอไฟฟ้าแบบ emulator นะครับ เสียบกุญแจครับ อ่า จะมีเสียงล็อกคอไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ปิดกุญแจ on สตาร์ทครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ W สองหนึ่งสอง หรือรุ่นอื่นๆนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ รีโมทกดได้ คอพวงมาลัยล็อก บิดสตาร์ทแล้วเงียบนะครับ บิดกุญแจแล้วไฟหน้าปัดเรือนไมล์ไม่โชว์นะครับ มีบริการรื้อถอดแก้ไขถึงที่ทั่วไทยนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ แล้วก็ผมได้ทำการเช็คโค้ด ลบโค้ดที่มีข้อผิดพลาดให้ลูกค้าด้วยนะครับ ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการครับ